ประเพณีสืบสานงานเดือนสิบชื่นมวลมิตรถิ่นอื่นชื่นชมหนาเป็นตำนานประเพณีมีนานมาร่วมศึกษาเล่าขานตำนานไทย เริ่มจากรับญาติมิตรที่เป็นเปรตอันด้วยเหตุกลกรรมทำไฉน ต้องชดใช้ให้หมดเมื่อมาลัยตกทุกข์ในอเวจีที่จำนน ถึงวันแรมหนึ่งค่ำในเดือนสิบผู้ทรงฤทธิ์ปล่อยคืนปีละหนให้ล่องลอยเยี่ยมเมืองเคยครองตนใช่หลุดพ้นคืนกลับ15วัน เราลูกหลานพร้อมเตรียมเรื่องสำรับพร้อมประดับขนมลาหน้าสุขสันต์ขนมแกงต้มส้มสุขสารพันพร้อมนัดการญาติมิตรชิดกลมเกลียวบุญครั้งหลังตรงแรม15เดือน10หนาพาใจให้ห่อเหี่ยวรออีกปีจึงกลับมาคอยเที่ยวตัวยาวเรียวญาติผีมีหนี้กรรม บุญเดือนสิบเป็นตำนานขานต่อขออย่าขำกตัญญูสู่บรรพชนคนจงจำสืบต่อลำนำดำเนินเดินสืบไป สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมา ให้สาระให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีบุญสารทเดือนสิบ ที่จะส่งตายายในวันแรม15ค่ำ นับตั้งแต่วันนี้วันศุกร์ที่19เดือนกันยายนปีพุทธศักราช2568นะครับนับจากวันนี้ นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ก็จะส่งปู่ย่าตายายนะครับไปเกิดนะครับไปขึ้นสวรรค์เพราะฉะนั้นหลักความเชื่อของศาสนาพุทธเชื่อว่า เมื่อวันแรมหนึ่งค่ำเดือน10นะครับ ยมบาลก็จะปล่อยผู้ที่ทำอกุศลกรรมหรือผู้ที่ประมาทพลาดพลั้งในการดำเนินชีวิตตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยที่จะคิดทำบุญทำทานทำแต่ความชั่วช้าสารเลวเมื่อตายแล้วต้องไปลงนรก ไปโดนยมบาลลงโทษนะครับจองเวรจองกรรมบางคนก็ถูก อยู่ในหลุมนรกที่ลึกๆบางคนก็ถูกปีนต้นงิ้ว อยู่ในกระทะทองแดงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเชื่อกันว่าเมื่อถึงเดือน10ยมบาลปล่อยมาอยู่กับลูกหลาน15วัน ให้ลูกหลานได้มีโอกาสทำคุณงามความดี นะครับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วที่ยมพบาลส่งมานะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันส่งตายายก็คือวันจันทร์ที่22กันยายนก็คือแรม15ค่ำเดือน10นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเดือน10แล้วนะครับขนมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีบุญสารทเดือนสิบนะครับก็คือขนมลานะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขนมลามาให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไซงดซุปเปอร์ซึ่งเป็นร้านที่ขายจำหน่าย ของในร้านทั่วๆไปโดยเฉพาะเทศกาลวัน สารทก็จะนำขนมที่เกี่ยวข้องกับ ประเพณีบุญสารทเดือนสิบมาขายโดยเฉพาะนี่ครับคุณผู้ชมครับขนมลาเป็นแผ่นๆอย่างนี้ก็มีที่เป็นขนมลากรอบเป็นถุงแบบนี้ก็มีนะครับสามารถแปรรูปได้หลายอย่างทีนี้ความหมายของขนมลาก็แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับแปรพันประมาณนี้นะครับนี่ความหมายขนมลาทีนี้ขนมพองขนมพองก็แทนเรือแพ ใช้สำหรับเป็นพาหนะ ในการเดินทางข้ามห้วงมหรรณพก็คือข้าม แม่น้ำที่จะเดินทางไปสู่สวรรค์นี่ขนมพองความหมายนะครับ ส่วนขนมรูหู หรือขนมดีซัมแป๊ะซัมเรียกอันเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างสถานที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือขนมรูหู นะครับก็แทนเงินจานี่ครับแทนเงินจาเพราะอยู่เมืองนรกมีเซเว่นด้วยมีร้านขายของเยอะแยะเพราะฉะนั้นขนมรูหูแทนเงินจาไว้ใช้จ่ายที่อยู่ในเมืองนรกนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ขนมกง ขนมกงหรือไข่ปลานะครับขนมกงไข่ปลาขนมกงไข่ปลาถ้าซื้ออันนี้3กล่อง100 บาทกล่องเดียว35 บาทถ้าซื้ออันนี้จะได้ครบขนมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีบุญสารทเดือนสิบถ้าซื้ออันนี้จะได้ครบนะครับคุณผู้ชมครับขนมกงไข่ปลาทีนี้ขนมเทียนนะ ขนมเทียนก็แทนหมอนหนุน ขนมเทียนแทนหมอนหนุนนี่ครับทำสดๆเลยนี่ขนมเทียน นี่ขนมเทียนครับร้อนๆอยู่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับจะชิมให้ อร่อยครับ ขนมเทียน อร่อยร้อนๆ3 กล่อง100ครับ กล่องเดียว35 บาท ขนมเทียนครับร้อนๆอร่อยครับ ขนมเทียนแทนหมอนหนุน นี่ครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อครับ เอาไปทำบุญที่วัดไหนอะครับ มาวัดในเมืองครับ ทำบุญอุทิศไปให้ปู่ย่าตายายครับขนมที่เกี่ยวข้องกับประเพณี สารทเดือนสิบนะครับ ส่วนผลไม้นะครับคุณผู้ชมครับ ผลไม้นี่ครับผลไม้ก็มีแอปเปิลแล้วก็องุ่นไซมัสกัส แล้วก็ นี่น้ำพริก หอมกระเทียมน้ำปลา นะครับเชื่อว่าของเหล่านี้เอาไปตั้งสังเวยเซ่นไหว้ที่ร้านเปรตแล้วส่งไปให้ปู่ย่าตายายด้วยนะครับตามหลักความเชื่อของพุทธศาสนานะครับคุณผู้ชมครับนี่ นะครับ นี่ครับขนม ขนมสะบ้านะครับนี่ที่โรยงาอยู่นี่ขนมสะบ้านะครับคุณผู้ชมครับขนมสะบ้าแทนลูกสะบ้า เอาไว้เล่นในช่วงสงกรานต์ยมบาลก็คลายเครียดนะครับให้พวกตกนรกได้เล่นสนุกสนานกันในช่วงสงกรานต์ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับนี่ร้านนี้มีครบทุกอย่างนะครับบริการลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้นะครับ ยังไม่ถึงแรม15ค่ำก็มาซื้อได้ที่ร้านไซงดซูเปอร์ไว้บริการท่านแล้วนะครับมีครบทุกอย่าง ขนมที่เกี่ยวข้องกับบุญสารทเดือนสิบมีครบทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆนี่ มีครบทุกอย่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคำว่าศาสตร์แปลว่าฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงซึ่งคนอินเดียเมื่อถึงวันศาสตร์ตรงกับฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตที่พวกตนได้ปลูกไว้ก็เก็บเกี่ยวมาแปรรูปเป็นอาหารหวานคาวไว้เซ่นไหว้ นะครับผีป่าผีนาผีเขาผีไร่นะครับภูตผีปีศาจตามที่พวกตนเคารพนับถือของเซ่นไหว้เหล่านี้ทีนี้ประเทศไทยเราได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับพุทธศาสนานะครับ แล้วก็นำมาดัดแปลงส่วนหนึ่งแล้วก็กลายเป็นความเชื่อนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็น call center ศูนย์กลาง ของประเพณีบุญสารทเดือนสิบนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็มาถึงสมัยพระศรีธรรมาโศกราชสืบทอดมาเรื่อยๆจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อกันอย่างนั้นนะครับคนสมัยก่อนจะร้องเรือให้หลานฟัง ด้วยการสอดแทรกประเพณีบุญสารทเดือนสิบให้หลานได้ฟัง ชงนมและก็กล่อมหลานนอนเปลนะครับร้องเรือให้หลานฟังดังนี้นะครับไปไหนไปทำบุญวันศาสตร์ยกรับดับธาตุไปวัดไปว่าพองหลานน้ำแมงตุงแตงตุกตา ไปวัดไปว่าซาเซตเวทนาเปรตไม่ไหวเลยและช่วยกันลูกหลานช่วยผ่อนเวรผ่อนกรรมกันเลย
ครับคุณผู้ชมครับได้
ประมาณนี้สาระได้ความรู้ในเรื่องของ ประเพณีบุญสารทเดือนสิบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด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  ไปเรื่อยๆจะขอบคุณมากทีเดียวครับ